สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดชมวิว โขงเจียมนะครับ อยู่ในวัดโขงเจียมนะครับ ซึ่งจะมองชม แม่น้ำสองสายได้อย่างชัดเจนกว่าจุดอื่นครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ จุดชมวิวโขงเจียมนะครับ บริเวณด้านหลังผม background ด้านหลังผมเป็น จุดชมวิวทิวทัศน์น้ำสองสีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ในวัดโขงเจียมนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่คือ แม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลนะครับไหลมาบรรจบกัน เป็นจุดชมวิวที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับ ต้องเข้ามาในตัววัดครับถึงจะเห็น แม่น้ำโขงและแม่น้ำมูลไหลมาบรรจบกันนะครับ บรรยากาศ ตอนเช้ากับตอนเย็นบรรยากาศจะดีมากครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับ นี่ครับบริเวณ ด้านหลังผม โขงเจียมนะครับแม่น้ำสองสีครับ แม่น้ำโขงและแม่น้ำมูลไหลรวมกันครับ เขาบอกว่าโขงสีคาม โขงสีปูนมูลสีคามนะครับตรงนี้ ทางนู้นเลยนะ เป็นแม่น้ำมูลครับ ไหลมารวมกัน บรรยากาศโดยรอบภายในบริเวณวัดนะครับ มองเห็นประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศลาวครับ นะครับแม่น้ำสองสี แม่น้ำโขงและแม่น้ำมูล ไหลมารวมกันครับ นี่จะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ ส่วนสีปูนนี่จะเป็นแม่น้ำโขง โขงสีปูนมูลสีคามก็อย่างนี้ครับเขาบอก ไหลรวมก็มันจบกันแล้วก็แยกไปประเทศ ลาวหรือประเทศจีนนะครับ จะมาบรรจบกันตรงนี้นะครับแม่น้ำโขงและแม่น้ำมูลไหลมาบรรจบกันตรงนี้นะครับแล้วก็แยกไปทางประเทศลาวครับเข้าสู่ประเทศจีนนู่นนะครับ นู่นครับออกไปทางลาวทางจีนนู่นนะครับ ทิวเขาประเทศลาวนะครับทางนู้น